สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นการพยากรณ์ผ่านพลังไพ่ยิปซีนะคะระหว่างวันที่1จนถึงวันที่16มีนาคมสำหรับชาวราศีพฤษภค่ะนะคะการพยากรณ์นะคะจะดูสถานการณ์ทั่วไปนะคะและจะปิดท้ายด้วยนะคะเกี่ยวกับการเงินค่ะจะมีโชคมีลาภหรือมีเกณฑ์รับเงินก้อนใหญ่ผ่านพลังไพ่ยิปซีนี้หรือไม่นะคะการดูแบบนี้นะคะจะเป็นการดูพลังงานซึ่งมันอาจจะเป็นพลังงานดีหรือไม่ดีก็ได้ตรงนี้ให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะหากเป็นพลังงานไม่ดีค่ะก็สามารถที่จะทิ้งไปได้เลยค่ะเลือกรับเฉพาะด้านดีๆค่ะเรามาเริ่มดูสถานการณ์ทั่วไปก่อนนะคะและเราจะปิดท้ายด้วยสถานการณ์เกี่ยวกับการเงินนะคะรวมถึงคำแนะนำจุดดีจุดต้องระวังค่ะมาดูค่ะไพ่ใบที่1ค่ะ ไพ่ใบที่2ค่ะนะคะไพ่ใบที่3ค่ะไพ่ใบที่4ค่ะไพ่ใบที่5ค่ะไพ่ใบที่6ค่ะใบที่7ค่ะนะคะ7ใบนะคะในการดูครั้งแรก นะคะเรามาเริ่มดูจากตำแหน่งที่1กันก่อนเลยค่ะตำแหน่งที่1จะเป็นตำแหน่งตัวตนนะคะความคิดความรู้สึกด้านจิตวิญญาณชาวราศีพฤษภนะคะจะเห็นว่าเป็นพระราชาอยู่บนบัลลังก์นั่นหมายความว่าตัวตนเนี่ยเป็นคนที่มีสติปัญญาที่ดีนะคะเฉลียวฉลาดทันยุคทันกระแสปรับตัวเองเก่งมีสภาวะความเป็นผู้นำนะคะอาจจะเห็นว่าพระราชาเนี่ยนั่งบนบัลลังก์แน่นอนต้องเป็นคนที่นะคะเข้าใจสถานการณ์เป็นคนที่ชอบการเรียนรู้ปกครองมีสภาวะความเป็นผู้นำนั่นเองค่ะฉะนั้นค่ะชาวราศีพฤษภเป็นคนที่เฉลียวฉลาดมีสติปัญญาที่ดีนะคะฉะนั้นช่วงนี้มักจะคิดเรื่องของการงานความก้าวหน้าการพัฒนาการเรียนรู้นะคะและก็คิดเรื่องนะคะความสำเร็จมักจะมองอนาคตของตัวเองนะคะวางแผนนะคะบางทีมักจะฝันเรื่องอนาคตของตัวเองเลยอยากจะเป็นสิ่งนู้นอยากจะทำสิ่งนี้อยากประสบความสำเร็จหรืออยากที่จะนะคะให้หน้าที่การงานรุ่งเรืองหรือเป็นนะคะเป็นไปตามที่เราต้องการนะคะความมั่นคงนั่นเองนะคะนี่คือสถานการณ์การคิดค่ะนะคะช่วงนี้จะมุ่งเน้นไปในเรื่องของการงานสร้างความก้าวหน้าหรือความสำเร็จให้กับตัวเองค่ะและไพ่ใบนี้เป็นไพ่ถือว่าเป็นไพ่ดีนะคะพระราชานั่งบนบัลลังก์นั่นหมายความว่าต้องสุขสบายมั่นคงหน้าที่การงานต้องมั่นคงนะคะธุรกิจก็ดีนั่นเองฉะนั้นชะตาของชาวราศีพฤษภมักจะเป็นทิศทางที่ดีค่ะนะคะนี่ก็คือข่าวดีของชาวราศีพฤษภในช่วงครึ่งเดือนแรกค่ะ16นะคะภายในวันที่16มีนาคมมาดูเรื่องแรกเรื่องการเงินค่ะเป็นไพ่ถ้วยอยู่บนฝ่ามือนั่นหมายความว่าถ้าด้านการเงินมีเกณฑ์รับเงินก้อนมีเกณฑ์ได้เก็บ เกี่ยวผลประโยชน์หรือดอกเบี้ยหรือเงินปันผลรวมถึงนะคะกำไรผลตอบแทน ฉะนั้นใครเป็นนักลงทุนพ่อค้าแม่ขายคุณมีเกณฑ์ทำกำไรหรือค้าขายดีได้รับผลตอบแทนนะคะทำกำไรได้นั่นเองนะคะในช่วง นะคะจนถึงวันที่ 16 มีเกณฑ์ได้รับกำไรนะคะใครลงทุนอะไรก็มีเกณฑ์ทำกำไรได้ใครปล่อยกู้ก็มีเกณฑ์เก็บเกี่ยวดอกเบี้ยผลประโยชน์ได้ค่ะนะคะสำหรับใครที่เป็นลูกจ้างข้าราชการมีเกณฑ์ได้รับเงินจากนะคะความรักคนอุปถัมภ์นะคะเงินที่คุณไปลงแรงมาหรือนะคะเงินพิเศษต่างๆค่ะฉะนั้นมีเกณฑ์ข่าวดีเรื่องการเงินค่ะมาดู ไพ่มิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมการพบปะเป็นยังไงไปในทิศทางที่ดีได้รับความช่วยเหลืออุปถัมภ์จากผู้คนฉะนั้นไพ่ มิตรสหายเพื่อนฝูงค่อนข้างดีฉะนั้นนะคะหากคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับคนค่ะเข้าไปพบปะผู้คนเยอะๆไว้ค่ะจะได้รับโอกาสใหม่ๆหรือเห็นนะโอกาสในการทำกำไรทำเงินหรือนะคะประสบความสำเร็จจากการพบปะผู้คนค่ะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะจะเป็นเกณฑ์ที่คุณไปเจรจาต่อรองพบปะผู้คนแล้วประสบความสำเร็จได้รับการช่วยเหลือหรืออุปถัมภ์หรือช่วงนี้จะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงกันข้ามนะคะใครเป็นชายหรือหญิงนะคุณไปเจรจาจะมักจะนะคะได้รับการช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามค่อนข้างดีค่ะนะคะมาดูในเรื่องของญาติพี่น้องครอบครัวรวมถึงเจ้าที่เจ้าทางอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้บางทีคุณมักจะกังวลนะคะทุกข์หรือนะคะรู้สึกนะคะในเรื่องของคนในครอบครัวนะคะกังวลในเรื่องของคนในครอบครัวภาระที่ต้องรับผิดชอบต่างๆในครอบครัวค่ะไม่ว่าจะเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยลูกบุตรบริวารนะคะหรือรวมถึงคู่ครองนะคะบางครั้งก็ทำให้คุณวนเวียนคิดอยู่กับเรื่องเหล่านี้บางครั้งก็เบื่อหน่ายบางครั้งก็เซ็งบางครั้งก็เอ๊ะจะทำยังไงให้ครอบครัวดีขึ้นค่ะก็มีทั้งบวกและลบวนเวียนกันค่ะก็เหมือนกับชายท่านนี้ค่ะที่มองไม้อยู่ไม้ก็เปรียบเสมือนนะคะคนในครอบครัวหรือภาระที่คุณต้องช่วยเหลือค้ำจุนหรือต้องแบกรับอยู่นั่นเองนะ สถานการณ์แบบนี้ค่ะมันเป็นแค่ช่วงระยะสั้นๆนะคะข้อแนะนำของอาจารย์ค่ะตั้งสติไว้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะคะและหากคุณมีพ่อแม่อยู่ก็ลองไปไหว้ขอพรท่านค่ะนะคะดูแลท่านนะคะ และก็นะคะเวลาเราได้พร มันก็เหมือนกับเป็นพลังงานดีๆทำให้คุณนะคะเขาเรียกว่าเติมไฟให้กับคุณค่ะคิดบวกไว้ค่ะหรือชวนคนในครอบครัวค่ะไปทำบุญทำทานตามกำลังมันก็จะปลุกพลังใจค่ะเพราะส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นในใจนะคะเวลาเราเกิดในใจขึ้นมามันก็จะทำให้เราเวลาเราไปทำงานค่ะจะทำให้เราเหนื่อยหน่ายได้หรือทำให้หมดไฟได้ค่ะนะคะเพราะครอบครัวมันเหมือนกับอยู่เบื้องหลังชีวิตของเรานั่นเองถ้าเกิดคุณเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่ค่ะนะคะลองไปทำบุญหรือพักผ่อนถ้าเกิดคุณรู้สึกเหนื่อยมากก็ลองพักผ่อนดูนะคะสวดมนต์ก่อนนอนมันก็จะช่วย ปลุกพลังหรือทำให้คุณมีพลังงานดีๆค่ะนะคะ หรืออีกเทคนิคหนึ่งนะคะอีกเทคนิคหนึ่งนะคะในบ้านค่ะลองปรับฮวงจุ้ยใหม่นะคะถ้าเกิดวันนี้ค่ะในบ้านคุณรู้สึกร้อนรุ่มเกิดปัญหาอะไรเยอะแยะลองปรับฮวงจุ้ยสิ่งนู้นสิ่งนี้ดูค่ะเพราะมันจะเป็นการเปิดรับพลังงานดีๆค่ะและจะทำให้บ้านค่ะมันก็จะเย็นสบายค่ะก็จะทำให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะมาดูต่อค่ะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างใครโสดอยู่มีเกณฑ์จะเจอคนที่ถูกใจเข้ามาได้เรียนรู้ได้ศึกษาทำให้หัวใจชื่นฉ่ำนะคะช่วงนี้นะคะฉะนั้นโสดอยู่มีเกณฑ์จะเจอคนที่ถูกใจนะคะและเป็นยังไงช่วงนี้ค่ะจะถูกใจความรักความสัมพันธ์จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีค่ะสำหรับใครที่มีความรักอยู่แล้วโอ้โฮหวานแหววหนักเข้าไปใหญ่เลยมีเกณฑ์แต่งงานกันด้วยนะคะสำหรับใครที่คบกันอยู่แล้วสำหรับใครที่แต่งงานแล้วความรักค่อนข้างดีมีเกณฑ์ทำอะไรที่สร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวมากขึ้นนะคะฉะนั้นคนที่แต่งงานแล้วนะคะครอบครัวจะมั่นคงรักกันมากขึ้นค่ะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นค่ะมาดูในเรื่องของการงานสรุปในเรื่องของการงานเป็นยังไงการงานเป็นช่วงของการเติบโตช่วงของการเรียนรู้ขยายค่ะใครเป็นนักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้จะเป็นช่วงของการเรียนรู้การพัฒนาการขยายฉะนั้นมีเกณฑ์เดินทางมีเกณฑ์ไปพบปะผู้คนมีเกณฑ์เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะเพื่อพัฒนาโปรเจกต์ นะคะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์ริเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะเพราะไพ่ใบนี้เหมือนเปรียบเสมือนเด็กหนุ่มที่กำลังท้าทายกำลังเรียนรู้กำลังที่จะเผชิญภัยนั่นเองฉะนั้นธุรกิจคุณจะเป็นลักษณะแบบนี้ในช่วงนี้นะคะมันก็จะตื่นเต้นนะคะได้เรียนรู้ได้ทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ค่ะสำหรับใครเป็นลูกจ้างข้าราชการช่วงนี้การงานก็จะเป็นช่วงของนะคะงานค่อนข้างที่จะมีหลากหลายที่คุณจะสนุกกับการทำงานมากเลยนะคะและก็ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเกื้อหนุนในการทำงานของคุณค่ะช่วงนี้การงานราบรื่นไม่มีปัญหาเลยนะคะสำหรับใครเป็นนักลงทุนค่ะช่วงนี้สนุกสนานเฮเลยนะคะนะคะฉะนั้นนี่คือนะคะการงานค่ะค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีค่ะ สรุปแล้วภาพรวมสถานการณ์ช่วงนี้เป็นยังไงนะคะงานเงินความรักโดยทั่วไปก็ยังราบรื่นอยู่ไม่มีอะไรที่ต้องหนักใจยังคงแฮปปีดีอยู่ค่ะนี่คือสถานการณ์ทั่วไปนะคะในช่วงระยะสั้นๆค่ะมาดูในเรื่องของการเงินเจาะสถานการณ์ของการเงินค่ะอาจารย์จะดูด้วยศาสตร์ตะวันตกนะคะมันเป็นเพียงเกณฑ์พลังงานเท่านั้นนะคะพลังงานไม่ดีก็ไม่ต้องเครียดค่ะก็ทิ้งไปได้เลยค่ะนะคะถ้ามีข้อแนะนำนะคะเราก็แค่ไม่ประมาทค่ะนะคะส่วนถ้าเป็นด้านดีๆเราก็ไปปรับไปใช้กับชีวิตได้ค่ะนะคะมาดูค่ะสถานการณ์การเงินจะรวยจะเฮงในช่วง16ไหมนะคะเดี๋ยวขอสลับไพ่สักนะคะสักเล็กน้อยค่ะนะคะเพื่อไม่ให้ไพ่มันกระจายนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภค่ะนะคะไพ่7ใบค่ะสถานการณ์การเงินนะคะ ใบที่3ใบที่4ใบที่5 ใบที่ 6 ใบสุดท้ายค่ะนะคะ เรื่องการเงินระยะสั้นๆค่ะนะคะ ระยะสั้นๆนะคะ นะคะ มาดูกันค่ะ ช่วงนี้นะคะ เรื่องของการเงินนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ มาดูไพ่ใบแรกค่ะ เป็นไพ่สถานการณ์การเงินนะคะเป็นยังไงสถานการณ์การเงินของชาวราศีพฤษภช่วงนี้การเงินยังมีให้ใช้ให้เก็บเกี่ยวอยู่นะไม่ต้องห่วงเลยค่ะ สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ มีข่าวดีด้วยคุณมีเกณฑ์รับเงินก้อนใหญ่เกิดขึ้นด้วยนะคะไพ่ใบนี้เป็นสถานการณ์ที่คุณเจอนะคะ เป็นช่วงของการรอคอยเงินก้อนช่วงของการนะคะ ได้รับข่าวดีค่ะช่วงนี้นะคะ คุณลงทุนลงแรงอะไรไว้ก็แล้วแต่นะคะ ยังมีให้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์อยู่สถานการณ์ตอนนี้เป็นช่วงที่บางครั้งคุณก็รอคอยการเงินที่คุณคาดหวังอยู่ด้วยนะคะ และบางครั้งก็มีเข้ามาแล้วนะคะ แต่ก้อนยังไม่ใหญ่มากพอดังที่คุณตั้งใจค่ะนะคะ ฉะนั้นสถานการณ์การเงินยังมีให้ใช้ให้เก็บเกี่ยวอยู่เรื่อยๆค่ะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงสถานการณ์การเงินยังมีให้ใช้นะคะ มาดูในอดีตที่ผ่านมาค่ะ อดีตที่ผ่านมาช่วงที่ผ่านมาการเงินของคุณก็มีให้ใช้ไม่ขัดสนค่ะนะคะ บางครั้งค่ะนะคะ การเงินก็เข้ามานะคะ ก็ให้คุณแฮปปี้มีความสุขเลยนะคะ อดีตที่ผ่านมาการเงินคุณมัก ได้รับนะคะ การเงินมาจากสติปัญญาของคุณมาจากคนอุปถัมภ์คนช่วยเหลือนะคะนี่ก็คือเรื่องของการเงินในอดีตที่ผ่านมาลองไปสังเกตคุณมักจะการเงินไม่ขาดมือค่ะ ก็มักจะมีเข้ามานะคะอย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะคะ มาจากคนรักมั่งมาจากผู้หญิงมั่งมาจากสติปัญญาคุณบ้างนะคะ และก็คุณดูนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งความสุขสบายและอยู่ในตำแหน่งอดีตด้วย ฉะนั้นที่ผ่านมาการเงินไม่ถึงกับขัดสนค่ะนะคะ ไม่ถึงกับขัดสนนะคะ เพราะสติปัญญาของคุณค่อนข้างดีอยู่แล้ว เป็นคนปรับตัวเองเก่ง เป็นคนทันยุคทันกระแสอยู่แล้ว เฉลียวฉลาดอยู่แล้ว มาดูนะคะ ในส่วนอนาคตบ้าง มีเกณฑ์จะรับเงินก้อนใหญ่ไหม มีเกณฑ์ค่ะ ฉะนั้นอนาคตอันใกล้นี้คุณมีเกณฑ์ทำกำไรมาจากความสามารถมาจากสติปัญญาของคุณ หรือคุณไปลงแรงลงทุนอะไรไว้คุณเตรียมนะคะ ได้เลยค่ะ เพราะคุณมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีจากการลงทุนลงแรงของคุณจากสติปัญญาของคุณ ฉะนั้นมีเกณฑ์ได้รับ นะคะ การเงินค่ะ มันจะค่อยๆทยอยเข้ามา มันไม่ได้มาตุ้มก้อนใหญ่ๆนะคะ ค่อยๆมา ค่อยๆมา ตั้งสติวางแผนมีวินัยไว้ค่ะ ข้อระวังอย่าหดหู่อย่านะคะ ระวังเรื่องอารมณ์ค่ะ เป็นตำแหน่งแนะนำนะคะ หรือการให้คำแนะนำนะคะ ให้ระวังอารมณ์หดหู่ อารมณ์ทุกข์ หรืออารมณ์ที่นะคะต้องการให้มันมาไวๆค่ะนะคะ โดยเฉพาะหากคุณเป็นนักลงทุน พ่อค้าแม่ขายนะคะ ยิ่งอารมณ์สร้อยเหงาทุกข์นะคะ หรืออารมณ์อยากรวยไวๆ อยากให้มันมาไวๆ อารมณ์ลักษณะแบบนี้นะคะ เวลาทุกข์แบบนี้มันจะส่งผลต่อการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะคะ หรือนะคะ ความกลัวต่างๆนะคะความโลภต่างๆตรงนี้ให้ระวังเป็นข้อแนะนำนะคะเพราะจะทำให้การลงทุนนะคะหรือการค้าการขายมีการ ลงทุนตัดสินใจความผิดพลาดมันจะเกิดขึ้นได้เป็นคำแนะนำนะคะ มาดูนะคะในส่วนสิ่งที่นะคะที่คุณจะต้องนะคะสิ่งที่คุณจะเจอสถานการณ์ที่คุณจะต้องเจอในระยะสั้นๆเนี้ยนะคะ ให้ระวังอารมณ์ที่ตัดสินใจด้วยความฉุนเฉียว ให้ระวังอารมณ์ที่ตัดสินใจนะคะด้วยความร้อนความกลัวความโลภตรงนี้เป็นนะคะสิ่งที่ต้องระวังในการตัดสินใจที่ฉับพลันจากอารมณ์ค่ะเพราะเป็นไพ่นะคะตึกถล่มค่ะนะคะและหากการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะคะเกิดขึ้นนะคะมันจะมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นทันทีเลยนะคะฉะนั้นมันหมายความว่ายังไงให้ระวังนะคะ การตัดสินใจด้วยอารมณ์บางอย่างนะคะพอมันผิดพลาดมันจะมีสิ่งใหม่ตามมาฉะนั้นเป็นข้อนะคะข้อระวังสถานการณ์ตรงนี้นะคะซึ่งมันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้นะคะเป็นข้อให้ระวังก็แล้วกันมันเป็นตำแหน่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นคือเรื่องอารมณ์คุณเลยนะคะตำแหน่งนี้นะคะเป็นตำแหน่งให้ระวังอารมณ์นะคะเพราะมันเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะหากคุณนะคะ เกี่ยวข้องกับการลงทุนนะคะเพราะ ศาสตร์ที่อาจารย์มาดูคือสถานการณ์การเงินค่ะอารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเงินคุณค่ะนะคะ ใครเป็นนักลงทุนหรือใครเป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะอารมณ์ที่คุณจะตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเพราะไพ่ตำแหน่งนี้หมายถึงกำลังจะเกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์นะคะเพราะอารมณ์ตัวนี้เนี่ยแหละมันจะส่งผลต่อนะคะ การเงินของคุณนะคะถ้าใช้อารมณ์ด้วยร้อนอารมณ์โลภอารมณ์กลัวก็ทำให้การตัดสินใจเซ็นสัญญาผิดพลาดหรือคุณลงทุนก็ลงทุนผิดพลาดได้ต้องระวังเพราะมันจะเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นวิธีแนะนำนะคะข้อแนะนำของอาจารย์ค่ะก็คืออะไรตั้งสตินะคะสวดมนต์ทำบุญทำทานมีสมาธิค่ะ ทำสมาธิค่ะโดยเฉพาะใครเป็นนักเทรดเดอร์ใครเป็นนักลงทุนนะคะหมั่นฝึกสมาธิไว้เพราะสมาธิจะช่วยควบคุมอารมณ์ของคุณในการที่คุณจะซื้อในการที่คุณจะขายในการที่คุณจะทำธุรกิจค่ะนะคะที่คุณจะต้องเกี่ยวข้องกับการเงินค่ะมันจะช่วยได้นะคะนี่คือข้อแนะนำเพราะสิ่งเนี้ยนะคะมันจะเกี่ยวกับอารมณ์นะคะในระยะใกล้ๆเนี้ยมันจะเกี่ยวข้องกับอารมณ์ที่คุณจะต้อง ตัดสินใจเกี่ยวกับการเงินของคุณค่ะ มาดูค่ะนะคะผู้ช่วยเหลือคุณล่ะและถ้าเกิดคุณเจอสถานการณ์และคุณจะทำยังไงต่อนะคะความรักคู่ครองของคุณคนรักของคุณจะช่วยเหลือคุณได้ค่ะถ้าเกิดคุณเจอสถานการณ์ที่คุณตัดสินใจผิดพลาดไปแล้วหรือเจอปัญหาไปแล้วทำยังไงนะคะตั้งสติและปรึกษาคนรักของคุณครอบครัวคุณหรือคนที่คุณไว้ใจที่สุดค่ะนะคะเพราะไพ่ใบนี้ให้ปรึกษาคนที่คุณไว้ใจที่สุดที่คุณรักที่สุดค่ะนะคะคุณก็จะได้รับคำแนะนำดีๆนะคะและทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ค่ะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงอย่าใจร้อนเป็นไพ่สรุปเรื่องการเงินอย่าใจร้อนรีบไปทำอะไรหลายๆสิ่งจนเกินไปนะคะเป็นไพ่นะคะไพ่ใบนี้มันไพ่ดาบนะคะอาจารย์ดูมาหลายครั้งที่เกี่ยวกับการเงินบางทีเงินเข้ามาหลากหลายช่องทางมากบางทีนะบางคนได้เงินเป็นก้อนใหญ่เลยแต่มีภาระปัญหาตามมาด้วยนะคะฉะนั้นนะคะเงินจะเข้ามาพร้อมกับปัญหาด้วยนะคะฉะนั้นวางแผนไว้ค่ะนะคะอย่าไปกู้หนี้ยืมสินใครนะคะและก็อย่าไปค้ำประกันใครนะคะเพื่อให้ได้เงินมาค่ะหรือนะคะใครชวนให้ได้เงินก้อนใหญ่ให้เงินมาจริงแต่มีปัญหาตามมาค่ะหรือไปทำงานที่นะคะมันเป็นสีม่วงได้เงินมาจริงแต่เราต้องทุกข์นะคะตรงนี้เป็นข้อระวังแค่นั้นเองถ้าเกิดใครทำงานด้านที่มันหรือคุณต้องการเงินแบบเร็วเงินแบบร้อนหรือเงินที่มันสีเทาตรงนี้ให้ระวังเพราะได้เงินมาก็จริงแต่นะคะต้องมาแบกรับภาระหรือต้องมาทุกข์ทีหลังเป็นข้อ ระวังเท่านั้นมันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ใครที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งนี้อยู่แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะเป็นแค่เกณฑ์แต่บางครั้งนะคะบางท่านก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งนี้เลยหมายความว่ามีเงินเข้ามาเป็นก้อนค่ะแต่ยังต้องมีภาระอยู่ยังต้องแบกรับภาระอยู่นั่นเองนะคะค่อยๆแก้ค่ะภาระที่คุณอยู่แบกอยู่ในบ่ามันจะค่อยๆคลี่คลายค่ะค่อยๆคลี่คลายค่อยๆสลัดมันออกไปทีละ นะคะทีละสิ่งทีละสิ่งค่ะนะคะนี่คือสถานการณ์เรื่องของการเงินค่ะสรุปแล้วเป็นยังไงการเงินในเดือน ในช่วง16 มีนาคมนี้มีข่าวดีเรื่องการเงินข้อแนะนำของอาจารย์คือนะคะมีวินัยทางการเงินวางแผนทางการเงินไว้ค่ะอุดรอยรั่วนะคะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระควบคุมอารมณ์ตัวเองไว้ค่ะและก็มีสติเสมอค่ะมันก็จะลดความผิดพลาดมีวินัยทางการเงินก็จะทำให้คุณไม่มีปัญหาการเงินตามมานี่คือข้อแนะนำนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่าย นะถ้ามีภาระปัญหาอยู่นะคะให้ใจเย็นๆไว้อย่าใจร้อนค่ะทำบัญชีรายรับรายจ่ายมีภาระอะไรก็แล้วแต่เราจดโน้ตไว้นะคะและเราก็นะคะไปเรียนรู้พัฒนาตัวเองหาช่องทางใหม่ๆในการสร้างรายได้ค่ะเงินเราก็จะเข้ามาเราก็สามารถไปเคลียร์ภาระปัญหาเราได้นะคะสติจึงสำคัญค่ะนี่ก็คือการพยากรณ์สถานการณ์ในช่วงนี้นะคะเป็นเพียงแค่เกณฑ์เฉยๆนะคะมันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ค่ะถ้า ไม่ถูกใจการพยากรณ์ดูแล้วไม่ดีเลยอาจารย์ ก็ทิ้งไปได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันค่ะ เราแค่ไม่ประมาทแค่นั้นเองนะคะตั้งสติไว้ค่ะสำหรับการพยากรณ์ของอาจารย์ก็คงจะพยากรณ์เพียงเท่านี้ค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมร่วมกันแสดงความคิดเห็นใต้คลิปหรือข้อแนะนำใดๆก็ได้ค่ะ แบ่งปันที่ใต้คลิปได้ค่ะนะคะ อาจารย์จะปิดท้ายด้วยคอร์สออนไลน์นะคะ ท่านใดมองหารายได้เสริมในยุคดิจิตอลก็สามารถฟังในคลิปต่อไปได้เลยค่ะ